ค่ะข้อที่สองคือป่วยมีผลต่อสมาธิหรือเปล่า นอนสมาธิกับนั่งสมาธิต่างกันอย่างไร
แน่นอนครับถ้าปวดท้องอยู่กับสบายๆนะครับ ผลของสมาธิก็ย่อมมีความต่างกันนะครับ เราเห็นแล้วนะครับเรื่องของ Mind Transformation ที่อาจารย์ให้ดูครับ นี่ครับ สุขหนุนสมาธิ ปวดท้องมากๆอยู่ปวดหัวมากๆอยู่จะเข้าสมาธิได้ไหมครับ ลำบากมากอย่าว่าแต่ปวดท้องปวดหัวหรือว่าเจ็บปวดรวดร้าวในส่วนอื่นของร่างกายเป็นไข้ขึ้นอะไรเลยนะครับ ขนาดการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้ายังบอกว่าภิกษุที่มาบวชตอนแก่ โอกาสบรรลุธรรมน้อยกว่าภิกษุที่ยังบวชตอนธาตุขันธ์สมบูรณ์ เพราะคนแก่จะทำความภาคเพียร ทั้งเดินจงกรมทั้งนั่งสมาธิทั้งอะไรที่นานๆลำบากใช่ไหมครับเวทนาความทุกข์นะครับจะหนุนเข้ามานะครับพอบีบคั้นปั๊บสุขไม่มีก็เข้าสมาธิลำบาก อย่างที่สอง นอนกับนั่งต่างกันอย่างไร เป็นอย่างนี้ครับนะครับเป็นอย่างนี้คือ เดี๋ยวให้พวกเราดูตรงนี้ การทำสมาธิเนี่ยมันมีได้หลายอิริยาบถ พอมันมีได้หลายอิริยาบถแล้วเนี่ยพุทธเจ้าทำทั้งยืนก็ได้ เดินก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ใช่ไหมครับ อยู่ในอิริยาบถไหนที่เราเข้าสมาธิได้ง่ายก็ทำอิริยาบถนั้นเดินมากไปปวดขาก็ลงมานั่ง นั่งมากไปปวดก้นก็เอนหลังได้ใช่ไหมครับทุกเทิงท่าใช้ในการทำสมาธิได้ง่าย คราวนี้เราสังเกตตัวนี้นะครับ ปัสสัทธิไม่ได้แปลว่าความสงบอย่างเดียวนะ แปลว่าความผ่อนคลายด้วย ท่านทั้งหลายครับตอนเราสะกดจิตบำบัดกันน่ะอาจารย์ให้นอนในเก้าอี้นอนอย่างดีเลยใช่ไหมครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คนไข้เพื่อให้พวกเราผ่อนคลายมากที่สุดพอผ่อนคลายมากที่สุด ร่างกายผ่อนคลายกายที่หายกำเกร็งจะไปปลดจิตให้หายกำเกร็งไปโดยธรรมชาติฉะนั้นขั้นตอนหนึ่งที่ผมใช้พวกเราก็คือผ่อนคลายปลายเท้าน่องหน้าแขนจนถึงศีรษะ ไล่ไปเรื่อยๆทุกส่วนเพราะเมื่อกายกำเกร็งสังเกตเข้ามาที่ใจ คุณจะเห็นความกำเกร็งของจิตทันทีแต่ถ้าคุณปลดล็อกความกำเกร็งของ กายได้จิตจะเผยความกำเกร็งออกคือคลายออกและเป็นสมาธิได้ดีพวกเราจะฝึกสมาธิที่จิตใช่ไหมครับเห็นไหมฮะคลื่นสมองก็ปรับตัวตามงั้นท่านอนมันมีประโยชน์อย่างนี้แต่ข้อเสียของท่านอนล่ะ มันง่ายต่อการหลับ เราเลยไม่ได้ของดี วิปัสสนาได้ไม่นานจิตไม่ตื่นตัวสักพักสักจะเข้าฌานหนึ่งปั๊บเนี่ย เริ่มสบายพอสบายเราปล่อยตัวเองไปกับความสบายโดยการพลอยหลับไป นั่นแหละครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นท่าไหนมีเหตุผลแบบนี้นะครับยืนมากไปก็มาเดินมานั่งบ้างนั่งมากไปก็อาจจะเอนหลังบ้างนะครับทำไปตามความเหมาะสมของกายนะครับ โอเคครับ